Panasonic หน้าโค้งไฟ timer กระพริบตำแหน่งไฟ timer กระพริบ2ครั้งนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาไล่ดูกันเบรกเกอร์ลงนะเบรกเกอร์ขึ้นใหม่ครับมันจะไม่มีสีส้มกระพริบแล้วสีส้มจะหายไปกลับมาทำงานใหม่เป็นปกติอีกครั้งหนึ่งคอยเย็นจะทำงานคอยเย็นทำงานไปสักครู่หนึ่งแล้วมันจะตัดกระพริบอีกแสดงว่าตัวเซ็นเซอร์มันไม่พบความเย็นนะตัวไม่พบความเย็นที่คอยมี2อย่างคือความเย็นไม่ได้น้ำยาขาดมีการรั่วกับไม่ได้ขาดหรอกแต่ผมตรวจผิดก็คือตัวมันเพี้ยนมี2อย่างนี้เรารอดูก่อนให้คอมทำงานก่อนนะมีความเย็นออกเป็นปกติไหมตอนนี้คอมเพรสเซอร์ทำงานแล้ววัดระหว่างขั้ว1กับขั้ว2ได้220นะครับมาออกนี่ไฟจ่ายนะตัวนี้เป็น neutral นะครับจ่ายไว้แล้ววัดคู่นี้ได้220คอมทำงานตัวนี้จะต้องเย็นแต่ความเย็นที่ออกมาน้อยมากน้ำยาขาดชัวร์ครับแบบนี้
ตัวนี้ผมทำการติดตั้งเกจเข้าไปนะเป็นสุญญากาศเลยแสดงว่ารั่วชัวร์อาจจะโตเจอแน่รั่วแรงขนาดนี้ออก service valve นะเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานแล้วแอร์ที่ไม่ค่อยได้เปิดนะ